เผยภาพกล่อง OPPO Find N สาม น้ำหนักเบา รักโลก และใช้วัสดุรีไซเคิลในการผลิต มีข้อมูลว่าทาง OPPO เตรียมที่จะเปิดตัว OPPO Find N สาม สมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่ของทาง OPPO โดยคาดว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วครับ ล่าสุดทาง Evan Blass ก็ได้เผยภาพกล่องของ Find N สาม ออกมาแล้วครับ โดยทาง Evan Blass ได้เผยภาพกล่องของ Find N สาม ที่เราจะได้เห็นชื่อรุ่นอย่างชัดเจน ซึ่งภาพกล่องจอพับรุ่นใหม่นั้นอยู่ท่ามกลางสมาร์ทโฟนอื่นๆด้วยครับ ก่อนหน้านี้ บิลลี่แชง ประธานฝ่ายขายและการตลาดของ OPPO เพิ่งจะเผยภาพทีเซอร์คร่าวๆของกล่องสมาร์ทโฟนบางรุ่น ซึ่งเน้นไปที่การออกแบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ โดยในครั้งนี้ OPPO ได้สะท้อนให้เห็นถึง OPPO Find N สาม ที่ระบุว่าจะมีการผลิตออกมาให้มีน้ำหนักเบา โดยการลดการใช้กระดาษถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งยังประกอบด้วยวัสดุที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และผลิตจากเส้นใยรีไซเคิล สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้สิ่งที่เราได้เห็นจากกล่องรุ่นนี้ว่าเป็นสีธรรมดา พร้อมด้วยตัวเลข สาม ที่เป็นรุ่นของ Find N สาม นั่นเองครับ ซึ่งคาดว่าสเปคของ OPPO Find N สาม จะมีหน้าจอแสดงผลหลักเป็นแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด เจ็ดจุดแปดสอง นิ้ว ความละเอียด คิว เอช ดี Plus ส่วนหน้าจอด้านนอกขนาด หกจุดสามหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus โดยกล้องหลังจะมีทั้งหมด สาม ตัวที่มีความละเอียด สี่สิบแปด ล้าน สี่สิบแปด ล้าน และ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ